นักเรียนมา จัดการเรื่องวันที่กันนะคะ เราจะจัดการรูปแบบของวันที่นะคะ เราก็เปิดงานของคราวก่อนขึ้นมานะคะ ในชีตของวันที่เริ่มทำงานนะคะ นักเรียนก็ไปพิมพ์ในคอลัมน์ E นะคะ วันที่เริ่มทำงานมีวันอะไรบ้าง นักเรียนสามารถ พิมพ์ตามครูได้เลยนะคะ ลักษณะการพิมพ์ครูสาธิตให้ดูนะคะ สมมติครูลบตัวนี้ออกเนาะ แล้วครูก็ใส่ไป สิบทับ สี่ทับสองห้าหกสองอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ enter นะคะ ดังนั้นใน เซลล์อื่นๆ นักเรียนก็พิมพ์ได้เลยตามนี้นะคะ พอนักเรียนพิมพ์ตามนี้เสร็จนะคะ เราจะไปดูว่ารูปแบบวันที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นรูปแบบวันที่แบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นครูเลือก คนแรกเลย นายอภิชาติวันที่เริ่มทำงานนะคะ ครูเอาเมาส์คลิกคอลัมน์ อี สอง นะคะ เสร็จแล้วครูไปเมนู Home นะคะ ไปในส่วนของ Number นะคะ เลือกมุมด้านขวาด้านล่างตรงนี้นะคะ ลูกศรเล็กๆ คลิกลงไปนะคะ มันก็จะวิ่งไปที่ แท็บ Number แล้วก็ไปที่เรื่องของ Date วันที่นะคะ ในส่วนของ Locate นะคะ นักเรียนเลือกไทยนะคะ Calendar ไทย นักเรียนเลือกตัวเดียวของครูได้เลยนะเสร็จแล้วก็สามารถดู Simple ตัวอย่างตรงนี้ได้นะคะ จากนั้น Type ตัวนี้นะคะ นักเรียนดูเลือกรูปแบบได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะคะ ในที่นี้ครูเลือกเป็น ลองลองดูนะคะ สมมุติครูเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แบบนี้นี่คือรูปแบบนะคะ มันก็จะเป็นตัวอย่างให้เราแบบนี้ ตัวอย่างมันจะปรากฏตัวเลขเหมือนกับตัวที่เราพิมพ์ได้พิมพ์เลยนะคะ นักเรียนก็โอเคนะคะมาดูอีกรูปแบบหนึ่งไปเมนู Home นะคะ เมนู Home เสร็จแล้วเลือกคลิกตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นมาว่า Format Cell นะคะ มันจะเด้งมาหน้านี้เลย ให้ลองเลือกรูปแบบนะคะ ตัวอื่นดูเป็น อะไรดี ถ้าเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตัว ตัวของเดือนนะคะ ชื่อเดือนก็จะเป็นชื่อเต็มนะคะ ก็ลองคลิกดู นะคะ ปรากฏว่าเป็นแบบนี้นะคะ เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็แก้ไขด้วยการดับเบิลคลิกนะ เป็นการขยายช่องหรือคอลัมน์ออกมานะคะ รูปแบบถัดมานะคะ ครูก็เลือกไปที่ตรงนี้เหมือนเดิม Format Cell นะคะ ก็เลือก เป็นเลขไทยบ้างนะคะ ลองเลือกเป็นแบบ เลขไทยบ้างนะคะ ก็โอเค รูปแบบเป็นแบบนี้นะคะ มา อีกรูปแบบหนึ่งอะไรที่เรายังไม่ได้เลือกก็เลือกดูนะคะ ถ้าตัวนี้ล่ะ นะคะ เป็นเดือนเดือนภาษาไทยที่เป็นเดือนเต็มเลยนะคะ ก็โอเคนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลือกรูปแบบว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ สามารถเลือกได้ แต่ลักษณะการพิมพ์ก็พิมพ์ลักษณะเดียวกันนะคะไปดูอีกตัวหนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างของวันที่ซื้อนะคะ วันที่ซื้อ ขยายช่องไปนิดหนึ่งนะคะ วันที่ซื้อนี้คือ ป้อนตัวเลขเลยแล้วกันนะคะ สิบมีนา ห้าสาม ขยาย สิบมีนา เป็นแบบนี้ สิบสอง มีนา ห้าสาม เอ็ดเมษาห้าสาม เก้าเมษาห้าสาม แล้วก็สิบห้า เมษาห้าสาม นะคะครูก็จะพิมพ์แบบนี้ลงไปนะคะ ลักษณะนี้ครู ลองทำแบบใช้วันที่รูปแบบเดียวกันทั้งหมด ครูก็คลิกเมาส์ลากคลุมนะคะ วันที่ที่มีทั้งหมดเลย แล้วก็ไปที่ ในส่วนของ number format นะ คลิกตรงนี้นะคะ number format ปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างของ format cell เช่นเดิมนะคะ ในเรื่องของ date เราก็มาเปลี่ยนรูปแบบนะคะ เราจะเอาแบบไหน สมมติครูใช้รูปแบบนี้ นะคะ รูปแบบนี้ ก็จะได้เป็นเดือนย่อแบบนี้ ครูก็โอเคนะคะ นะคะ ก็จะเปลี่ยนได้ทีเดียวทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของวันที่นะคะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก่อนจะจบคลิปนี้ครูจะ แนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของการ คำนวณด้วยสูตรนะคะ ด้วยสูตรนะคะ วิธีการคำนวณด้วยสูตรนะก็จะใช้การคำนวณจากจำนวนคูณด้วยราคาต่อหน่วยนะคะ นั้นราคารวมนะเราก็จะคิดได้โดยใช้สูตรดังนี้นะคะ ทุกครั้งในการคำนวณต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเสมอนะคะ ก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เสร็จแล้วเอาเมาส์คลิก นะคะ ในจำนวนของกางเกงขาสั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ คูณด้วย ราคาต่อหน่วย Enter ลักษณะนี้นะคะที่ครูทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้คือมันเป็นเรื่องของ format นะ format ที่คลิปก่อนหน้านี้เราเลือกของ format as table ขึ้นมานะคะนี้มันก็เลยทำให้เราคำนวณออกมาโดยมันอ้างอิงชื่อจำนวนเลย มันไม่ได้อ้างอิงจาก อี สอง หรือ F เอฟ สอง นะคะ ถ้าครูเอาเมาส์ครูครูพิมพ์ อี สอง คูณด้วย เอฟ สอง ครูใช้แบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่ครูสาธิตให้ดูมันมันไปติดเรื่อง format ของ table นะคะ มันไม่ขึ้นในส่วนของการคูณด้วยด้วยชื่อเซลล์นะคะ ครูก็ใช้วิธีการเท่ากับ อี สอง ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณด้วย เอฟ สอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ พอ enter ปุ๊บนะคะ ผลลัพธ์ออกมาหมดทีเดียวเลย เพราะมันติด format ในเรื่องของ format as table มานะคะ นั้นครูขออนุญาตลบก่อนนะคะคำนวณด้วยทีละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรายการนะคะ นักเรียนจะได้มองเห็นชัดเจนครูอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่ครูคำนวณด้วยเครื่องหมายเท่ากับ อันนี้ครูลองเครื่องหมายบวกดูบ้างนะคะ แปดสิบ นะคะ มันอยู่ที่ e อี สาม ครูก็พิมพ์ อี สาม นะคะ คูณด้วย คูณใช้เครื่องหมายดอกจันนะคะ คูณด้วย เอฟ สาม นะคะ ครูก็ enter นะคะ นะคะ มันก็จะได้ออกมาแบบนี้ สามารถ auto run ได้ คลิกเมาส์นะคะ มุมด้านล่างเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกสีดำลากลงมาปุ๊บนะคะ ก็จะได้คำตอบทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ตัวค่าหลักพันนิดนึงนะคะ จุดทศนิยมเอาศูนย์ตำแหน่งแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือการคำนวณด้วยสูตรนะคะ คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาสอนเพิ่มเติมในเรื่องของการคำนวณนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ